วันนี้นะคะดาจะมาอัปเดตนะคะเสื้อลูกไม้ที่มีถึงไซส์ห้าสิบนะคะสำหรับตัวที่ดาถืออยู่เนี่ยบางไซส์นะคะก็คือเป็นไซส์เล็กเนี่ยหมดแต่มีห้าสิบนะคะก็คือเป็นไซส์ใหญ่นะคะวันนี้เดี๋ยวดาจะอัปเดตให้ดูนะคะวันที่เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาแล้วนะคะก็เดี๋ยวดาจะให้ดูนะคะว่ามีรุ่นไหนบ้างที่สวยๆนะคะสำหรับไซส์ใหญ่ของไซส์ห้าสิบเริ่มต้นที่ตัวแรกนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นงานสี two-tone นะคะอ๋อนะคะตัวนี้เขาจะเป็นสีแดงนะคะแล้วก็ชมพูนะคะรุ่นนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะตัวที่หนึ่งนะคะตัวที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะมีแปดห้าสิบค่ะแล้วก็ไซส์เล็กๆก็ยังพอ บ้างนะคะตั้งแต่สามหก สามแปดถึงห้าสิบนะคะรุ่นนี้นะคะตัวถัดไปค่ะตัวที่สองนะคะตัวที่สองคือลาย Peony นั่นเองนะคะ Peony ตอนนี้สามสิบแปดถึงสี่สิบหกมีครบไซส์นะคะแล้วก็มีแค่สี่สิบแปดนะห้าสิบไม่มีนะคะรุ่นนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันนะคะ สีครีมนะคะสีครีมตัวนี้ค่ะนะคะสีครีมตัวนี้เนี่ยก็มีถึงไซส์ห้าสิบเหมือนกันไซส์เล็กสามสิบแปดก็ยังมีนะคะถึงสี่สิบหกเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาทเช่นเดียวกันตัวที่สามค่ะตัวที่สามนะ ตัวที่สี่ตัวนี้คืองานสวยมากนะคะเป็นงานแขนทรงฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็ปักเลื่อมนะคะทั่วตัวแบบนี้เลยไซส์ห้าสิบมีแล้วนะคะเป็นงานสีแดงที่มีถึงไซส์ห้าสิบเลยค่ะใครอยากได้งานรุ่นนี้ใส่คริสต์มาสนะคะต้องรีบสั่งซื้อเลยไซส์ห้าสิบมีนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ สีครีมนะคะอีกสีหนึ่งนะคะที่เป็นงานกระดุมด้านหน้าแล้วก็แต่งลูกไม้นะคะเป็นเกสรแบบนี้เป็นสีครีมอ่อนๆนะคะตัดด้วยนะคะสีเทาเขียวเล็กๆนะคะแล้วก็สีโอรสอ่อนๆนะคะมีตั้งแต่ไซส์สามสิบแปดถึงห้าสิบเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาทรุ่นนี้หมดไวมากต้องรีบนะคะ งานถัดไปค่ะงานรุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด ห้าหก สีเลยนะมีหลายสีมากนะคะวันนี้ขอหยิบมาแค่สองสีที่ขายดีละกันก็คือสีขาวกับสีชมพูกะปินะคะรุ่นนี้รหัสที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ รุ่นที่หกนะคะรุ่นที่หกนะคะเป็นลายพิกุลนะคะสีที่เราถืออยู่คือสีกะปินะคะชมพูกะปิแล้วก็สีขาวนะคะเป็นสองสีขายดีนะคะมีถึงไซส์ห้าสิบ มีรอบอกสามสิบแปดถึงห้าสิบตอนนี้ยังมีครบนะคะสามารถมาสั่งซื้อได้เลย รุ่นถัดไปค่ะรุ่นถัดไปรุ่นนี้มีห้าสีวันนี้เอามาโชว์แค่สองสีนะคือสีนะคะส้มอิฐนะคะจะเป็นออกน้ำตาลอมส้มนะคะแล้วก็มีสีฟ้าอมเทาค่ะรุ่นนี้มีถึงไซส์ห้าสิบเหมือนกันเป็นงานคอคอจีนกระดุมด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะลายเถาวัลย์นะคะลายนี้เรียกว่าลายเถาวัลย์นะคะรุ่นนี้ หนึ่ง พันห้าร้อยห้าสิบ บาท มีถึงไซส์ ห้าสิบ ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ มี สี่สิบแปด แล้วก็มี ห้าสิบ มีมาไม่เยอะนะคะ ใครชอบรุ่นนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ เป็นงานปักลายด้านหน้านะคะ แล้วก็แต่งลูกไม้สวยมาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แล้วก็สีแดง นะคะ แล้วก็สีแดงตัวนี้ค่ะ เป็นงานสั่งตัดพิเศษนะคะสำหรับช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้นะคะ เป็นลายกุหลาบนะคะ เนื้อคอตตอนเนื้อนิ่มมาก มี สี่สิบแปด มี ห้าสิบ ไซส์เล็กก็มีนะ ตั้งแต่ สามสิบแปด ถึง สี่สิบหก ก็มีครบไซส์ค่ะ รุ่นนี้ราเซล หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลายกุหลาบนะคะ ลายกุหลาบแดงก่ำนะคะ ใครชอบรุ่นนี้เนี่ยไซส์ ห้าสิบ ก็มีนะคะ รีบเลยนะคะ เพราะว่าเหลือตัวสุดท้ายแล้วสำหรับไซส์ ห้าสิบ สี่สิบแปด มีเหลือ สอง ตัวเท่านั้นนะคะ